โอเคครับ เดี๋ยวเรามาต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะครับผม คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปรวมจุดดันฟาร์มทั้งหมดนะครับผม โอเค คลิปที่แล้วก็จะเป็นการรีวิวคร่าวๆเนาะ ซึ่งตอนนี้ผมก็มีเลเวลอยู่ที่ 401 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็พยายามฟาร์มอยู่ครับ ผมบอกเลยนะว่า patch เนี่ยแม่งฟาร์มยากเว้ยท่านผู้ชม คือแบบว่ามันไม่ได้ยากหรอกแต่ว่าเลเวลมันขึ้นช้าด้วยนะครับ แล้วก็บางดันแม่งก็ยากเกินไปนะครับผม และตัวเกมที่อัปเดตมานะครับผมก็มีของมาเยอะมากๆจริงๆนะครับ ผมไปดูมาคือเยอะจริงๆนะครับ คือผมน่าจะรีวิวเยอะพอสมควรนะครับ แต่ว่าตอนนี้ขออนุญาตหาก่อนนะครับ ผมก็เพิ่งเล่นได้ประมาณ 2 วันเองนะครับ เมื่อวานกับวันนี้เนาะ ก็คือมีเวลาฟาร์มได้ประมาณไม่กี่ชั่วโมงเองนะครับ ตอนนี้ก็ เลเวล 400 นะครับผม โอเค ก็ดันแรกนะครับผมสำหรับวิธีการฟาร์มเนาะให้เราเอาโทรศัพท์ขึ้นมานะครับผม แล้วก็กดที่รูปเขาเรียกว่าอะไรหลอดไฟแบบนี้นะครับผม แล้วกด mission แบบนี้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นดันทั้งหมดเลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีดันอะไรบ้างนะครับ สำหรับเลเวลแรกนะครับผม จะอยู่ตรงนี้นะครับผม ให้เราทำการกด go to mission ได้เลยนะครับผม โอเค มันก็จะ mark ไปแบบนี้นะครับ ให้เราสังเกตว่ามันมีรูปหลอดไฟอยู่แบบนี้เลยนะครับ เมื่อหลอดไฟมันขึ้นมาแบบนี้แล้วนะครับ ให้เราทำการไปตรงนั้นเลยนะครับผม โอเคไปปึ๊บ อ้าว โอเค นึกว่าอัปเกรด bug นะครับ โอเค เราก็บินตรงไปเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นดันเลเวลแรกนะครับผม เลเวล0เลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะบอกเทคนิคการฟาร์มด้วย เดี๋ยวจะมาลงดันให้ดูนะครับ ว่าวิธีการผ่านเนี่ยผ่านยังไงนะครับ มาปึ๊บ มาถึงก็ทำการกด E คุยกับ NPC ได้เลยนะครับ แล้วก็รอสำหรับดันนี้นะครับ เงื่อนไขในการฟาร์มก็คือเลเวล0นะครับ แล้วก็จะ drop เลเวลที่1เลเวลนะครับผม ก็คือถ้าไม่มี VIP นะครับผมก็จะได้1เลเวลนะครับ แต่ถ้ามีใครมี VIP ก็จะได้2เลเวลเนาะก็คือคูณ2ไปนั่นเองนะครับผม โอเค โอเค ตอนนี้ผมก็วับเข้ามาอยู่ในดันแล้วนะครับผมสำหรับดันเลเวลแรกก็ใช้ตัวอะไรก็ได้เนาะ แต่ว่าผมจะใช้ S ซาลาเลสเป็นหลักนะครับผม โอเค โอเค wave แรกนะครับจะมีตัวเดียวนะ เราก็ทำการตีปกติได้เลยนะครับผม โอเคสำหรับ wave ที่2นะครับให้เราทำการรวบมอนนะครับผมให้มันมาใกล้ๆกันแล้วกด skill C ของเอสเลสนะครับทำการมันก็จะตุยแล้วนะครับผมนี่เป็นไงไวจัดต่อไปเป็น wave สุดท้ายละมาปึ๊บรวบมันแบบเดิมนะครับปึ๊บ ใช้ skill Q ก็ได้ครับไม่ใช่ skill ดิ dash เอานะครับแล้วก็รวบแบบนี้นะแล้วก็กด skill C ปึ๊บอุ้ย skill C cooldown ชิบหายละปึ๊บ cooldown โอเค นี่ครับเพียงเท่านี้เราก็ผ่านแล้วนะครับสำหรับดันที่2นะครับก็ทำการกดโทรศัพท์แบบเดิมเลยนะครับผมเข้าที่หลอดไฟนะแล้วก็หาดันที่2นะครับดันที่2จะอยู่ที่กี่เลเวลผมจำไม่ได้นี่ไง25เลเวลนะครับผมสำหรับดันแรกนะครับผมสำหรับดันแรกนะดันเมื่อกี้นะให้เราฟาร์มตั้งแต่เลเวล0ถึงเลเวล25นะครับผมพอเราฟาร์มถึงเลเวล25นะครับให้เรามาต่อที่ดันที่2นะครับก็คือดันนี้นั่นเองนะครับผมแล้วก็กด go to mission ได้เลยนะครับผมโอเคแล้วก็ไปตามที่มัน mark นะครับผมโอเค ผมจะใช้อัปเกรดนะครับผม ไปปุ๊บ โอเค รู้สึกเหมือนว่าดันนี้นะครับจะอยู่ข้างๆดันแรกเลยนะครับผมนี่อันนี้คือดันแรกนะเป็นแคมป์ไฟแล้วก็ให้เราเลี้ยวขวามาแบบนี้นะครับจะเจอกับ รถตำรวจหรือเปล่าวะถ้าผมจำไม่ผิดนะรถตำรวจนะครับแล้วก็กด E คุยนะครับแต่ผมบอกก่อนเลยนะครับว่าดันเนี้ยแม่งยากมากๆนะครับผมสำหรับใครที่เพิ่งเลเวล25แล้วมาฟาร์มเนี่ยผมว่ายังไงก็ไม่ไหวนะครับผมว่าแม่งยากเกินไปนะครับผมสำหรับดันรถตำรวจนะครับจะได้เลเวลอยู่ที่ 1.5 เลเวลนะครับผมก็คือฟาร์ม2รอบได้3เวลแต่น้อยมากๆนะครับผมแนะนำนะใครจะฟาร์มดันเนี่ยไปฟาร์มดันแรกดีกว่าเว้ยเพราะดันเนี้ยแม่งมี4 wave และแม่งยากมากเว้ยท่านผู้ชมแต่รอดูเลยนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับไอ้ดันเนี้ยคือผมอะตอนผมเลเวล50อะผมมาฟาร์มคนเดียวอะดันเนี้ยผมยังฟาร์มไม่ไหวเลยเว้ยท่านผู้ชมคือใช้เอเตอร์เลสก็สู้ไม่ได้นะครับต้องใช้เทคนิคในการแบบว่าล่อให้มอนติดต้นไม้อะครับผมถึงจะเอาชนะได้นะครับและดันนี้ก็บวกเลเวลแค่ 1.5 เลเวลเองนะครับคือน้อยมากๆนะครับผมแนะนำว่าไปฟาร์มไอ้ดันที่1ดีกว่านะครับฟาร์มดันที่1ให้ถึงเลเวล75เลยนะครับผมโอเคที่ผมสามารถผ่านมาได้คนเดียวนะเพราะว่าผมมีเลือดอยู่ที่ 1,050 นะครับเพราะว่าเลเวลผมอะ400แล้วนะครับยังไงมันก็ต้องไหวอยู่แล้วครับกระดานนี้แต่ว่าพอเราเลเวล50หรือว่าเลเวล25เนี่ย เลือดมันอยู่ที่170 180เองนะครับซึ่งมันไม่ไหวนะครับมันยากมากๆนะครับเดี๋ยวรอดูนะโอเคนี่ก็ wave ที่3แล้วนะครับผมก็เคลียร์ปกติเลยนะครับผม โอเค เนี่ยท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชมเลเวลประมาณ50หรือ25น่ะกด skill X ต่อยแบบนี้คือท่านผู้ชมตายเลยเว้ยเพราะว่ามอนอ่ะมันลุมยิงเราเว้ยท่านผู้ชมคือแบบยังไงก็ไม่ไหวนะครับด้านนี้ผม ไม่แนะนำให้ฟาร์มเลยนะครับถ้ามาคนเดียวเนาะผมไม่แนะนำให้ฟาร์มเลยแนะนำให้ไปฟาร์มดันที่1จนถึงเลเวล75ดีกว่านะครับด้านนี้คือปล่อยโสเลยนะครับผมโอเคเนี่ยมันยากตรงนี้แหละครับผมโอเคปึ๊บ พลาดนะครับผมแต่ถ้าใครจะเล่นจริงๆนะครับผมแนะนำให้ฆ่าไอตัวเล็กก่อนนะครับดูดิขนาดผมเรียกพันกว่านะเว้ยท่านผู้ชมเลือดผมยังเหลือ900กว่าเลยท่านผู้ชมโอเค คือไอตัวนี้ถึกมากๆนะครับไอตัว หนอนอย่าฟาร์มดีกว่านะครับผมโอเค แล้วมันยิงแรงนะครับผมที่ผมผ่านมันมาได้นะครับเพราะว่าผมมีเลือดพันกว่านั่นเองนะครับดูดิขนาดพันกว่ายังเหลือประมาณ920อ่ะท่านผู้ชมคือแบบหายไปเกือบ200อ่ะแล้วคิดดูว่าเลเวลแรกๆอ่ะมีเลือดแค่แบบ100กว่าเองนะครับผมยังไงก็ไม่ไหวนะครับดันนี้ผมแนะนำว่าอย่าฟาร์มดีกว่านะครับผมโอเคก็ อย่าฟาร์มเลยนะครับผมไปฟาร์มดันแรกจนถึงเลเวล75นะเชื่อผมดันนี้เสียเวลามากนะครับผมอย่าฟาร์มเลยไม่คุ้มนะครับผม และดันนี้มันได้แค่ 1.5 เลเวลเองนะครับผมและดันแรกก็คือได้1เลเวลนะครับคือมันไม่ต่างกันเลยนะครับแต่ว่าไอ้ดันเนี้ยจบช้ากว่าส่วนไอ้ดันแรกก็จบไวแถมได้เลเวลไวด้วยใครที่ฟาร์มดันนี้อยู่นะแล้วแบบมันยากจริงก็คอมเมนต์บอกผมด้วยนะกันแต่ถ้าใครผ่านก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะว่ามีเทคนิคอะไรก็มาแชร์กันได้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นน้องๆมือใหม่แบบว่าผมไม่แนะนำให้ฟาร์มดันนี้นะครับต่อไปก็คือดันเลเวล50นะครับก็จะเป็นดันของ Dr. Animo นั่นเองนะครับผมบวกเลเวลที่ 1.75 เลเวลนะครับก็เยอะพอสมควรนะครับแต่ดันนี้ก็ มันก็ไม่แน่ใจว่ามันยากหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะเพราะว่าผมไม่ค่อยได้ฟาร์มดันนี้เลยผมก็เพิ่งรู้นะครับว่ามีดันนี้นะโอเคปะ สำหรับดันของดร.นิโมนะครับผม location มันก็จะผิดเหมือนเดิมนะครับผมแนะนำว่าให้เราหาพิพิธภัณฑ์นะครับผมโอเคตอนนี้ผมก็เจอพิพิธภัณฑ์แล้วนะครับให้เราทำการมาตรงที่ตึกสีเขียวหรือว่าตึกสีฟ้าๆสีม่วงใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับผมที่มันมีป้ายประกาศตามหานะครับ โอเคก็เจอกับพิพิธภัณฑ์แบบนี้เลยนะครับให้เราทำการเข้าไปข้างในเลยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นดันของดร.นิโมนะครับผมโอเค กด E คุยนะครับผมโอเคแล้วก็อ๋อ ปึ๊บ ดันนี้ก็จะได้เลเวลที่ 1.75 เลเวลนะครับผมเมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับผมก็จะรอมอนเกิดนะครับผมตัวที่ผมแนะนำให้ใช้ก็ ใช้เอสเลสก็ได้นะผมหรือว่าจะใช้ตัวอื่นก็ได้นะครับแล้วแต่เลยแต่ว่าผมคิดว่า เอสเลสคือมัน ตีไวอะผมชอบนะครับผมโอเคตัวแรกก็จะเป็นหนูนะครับผม โอเคไปครับจัดการปึ๊บ โอเค กด skill B ไปนะครับ ก็ปั่นต่อเลย skill C นะครับ โอเคกด skill X นะครับผมโอเคตอนนี้กบตุยแล้วนะครับผมมา ปึ๊บปึ๊บทีเล็กมันจะเลือดเยอะหน่อยนะครับผมให้เราทำการเว้นระยะห่างนะครับ แล้วก็ถอยหลังต่อยแบบนี้เลยนะครับผมแต่มันไม่โดน damage นะเราก็ dash หลบเอานะครับผม มา ตอนนี้ผมรอ skill cooldown แต่ข้อเสียของเจ้าเอสเลสคือ skill แม่ง cooldown ช้าเว้ยท่านผู้ชมนั่นคือข้อเสียเลยครับ มา แต่ว่าผมไม่แน่ใจนะครับว่าเลเวล50เนี่ยมันได้เจ้าเบนวูฟหรือยังนะครับถ้าได้แล้วก็ใช้เบนวูฟดีกว่านะครับอย่าใช้เลเอสเลสก็คือ ช้ากว่านะครับโอเคสำหรับดันต่อไปนะครับก็คือดันเลเวล75นั่นเองนะครับผมจะอยู่ตรงไหนเอ่ยแป๊บนึงนะครับ75โอเคกด go to mission นะครับผมแต่ว่ารู้สึกว่าดันเนี่ย location มันจะ bug ไว้ท่านผู้ชมมันจะพาเราไป ตรงไหนวะนี่ตรงนี้นะครับผมซึ่งมาถึงก็ท่านผู้ชมอาจจะงงนะครับว่ามันคืออะไรนะครับไม่มีอะไรให้กดนะครับผมหามิสเตอร์สมูทตี้ให้เจอนะครับผมนี่ ถ้าเมื่อเราเจอมิสเตอร์สมูทตี้แล้วนะครับให้ทำการกดตรงมาแบบนี้เลยนะครับผมตรงมาเดินตรงมาหรือว่าบินตรงมาก็ได้นะครับผมโอเคจะเจอกับเขาเรียกว่าอะไรอะประตูแบบนี้นะครับแล้วทำการนี่ท่อมันจะเปิดเองนะครับแล้วก็ลงท่อไปได้เลยนะครับผมแบบนี้นะครับผม โอเคแล้วก็ทำการตรงยาวเลยนะครับปึ๊บทำไมมันบินไม่ได้โอเคไอ้ดันนี้จะเป็นดันเกี่ยวกับเขาเรียกว่าอะไรวะท่านผู้ชมเอเลี่ยนที่มันกลัวน้ำอ่ะผมไม่แน่ใจว่ามันชื่ออะไรนะครับแต่ว่ามันอยู่ในเบเทนคลาสสิกเนาะไอเอเลี่ยนที่มันกลัวน้ำนะครับผมโอเค ให้เราทำการกด E แล้วก็เข้าดันได้เลยนะครับผมดันนี้จะได้เลเวลที่2เลเวลนะครับผมฟาร์ม1ครั้งได้2เลเวลนะครับผมใช้เลเวลขั้นต่ำในการเข้าดันนะครับก็คือเลเวล75นั่นเองนะครับผมต่ำกว่า75ก็จะเข้าดันไม่ได้นะครับดันนี้ผมว่าง่ายมากๆนะครับผมว่าฟาร์มยาวๆได้เลยนะครับฟาร์มไปจนถึงเลเวล150ได้เลยนะเพราะว่ามันง่ายจริงๆนะครับผมคือไม่มีอะไรเลยเดี๋ยวผมจะบอกเทคนิคให้ดูนะครับโอเคตอนนี้ผมก็เข้าดันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับรอ wave ที่1เกิดนะครับผมโอเค หลักๆเลยนะครับผมเอาหลักๆเลยนะเราไม่ต้องไปสนใจตัวเล็กๆนะครับผมให้เราอ่ะเน้นฆ่าตัวสีชมพูก่อนนะครับผมเพราะว่าไอตัวสีชมพูเนี่ยคือบอสใหญ่เมื่อเราตีมันตายปุ๊บเราก็จะได้เลเวลเลยนะครับผมไอตัวเล็กคือ เหมือนมาขัดขวางเราเฉยๆนะครับตัวที่ผมแนะนำก็เอสเลสเหมือนเดิมนะครับผมตัวหากินเลยนะครับผมโอเค โอเคก็ฆ่าตัวแรกเลยนะครับใช้ skill X อย่างเดียวก็ได้นะครับเมื่อกี้ผมกดผิดนะครับผมโอเคเมื่อเราฆ่ามอน wave แรกนะครับให้ทำการตีตัวสีชมพูนี้เลยนะครับแล้วก็กด skill X เข้ามาแบบนี้เลยนะครับผมเราก็ยืนตีเนี่ยเห็นปะยืนตีให้แบบเนี่ยมันจะมีเลือดอยู่ข้างบนนะผู้ชมแล้วก็ตีธรรมดาเลยครับใช้ skill ใช้ skill นะครับฆ่ามันนะครับผมโอเคนี่ แค่นี้เลย โอเคกด skill ครับ โอเคตอนนี้ผมก็ฆ่ามาได้เรียบร้อยแล้วนะครับผมเป็นไงครับผมเลเวลผมเพิ่มแล้วนะครับผมคือจบดันแล้วนะครับผมแต่ว่า นี่มันจะถามมาแล้วว่าฟาร์มต่อไหมใครจะฟาร์มต่อก็กดฟาร์มต่อเลยนะครับผมนี่คือผมฟาร์มเสร็จแล้วนะครับผมเป็นไงไวปะก็ให้ท่านผู้ชมฟาร์มดันนี้ไปจนถึงเลเวล150เลยนะครับต่อไปก็จะเป็นดันเลเวล125นะครับผมโอเค mark แล้วก็ตามผมมาได้เลยนะครับผมปุ๊บรู้สึกว่าดันนี้จะเป็นดันหอยตัวเห็บยักษ์นะครับที่มันมากินโลกใน การ์ตูนนะครับผมโอเคนี่ไงใช่ด้วยโอเคใช้เลเวลอยู่ที่125ในการเข้าดันนะครับผมโอเค บินมาถึงก็ให้ทำการคุยกับไอตัวนี้ได้เลยนะครับผมโอเคแล้วก็เข้ามาดันมาแบบนี้เลยนะครับไอดันนี้รู้สึกว่ามันก็ต้องทำลายตัวเห็บนะครับผมแล้วก็จะมี wave หลักๆมา3ตัวเลยนะครับผมก็จะเสียเวลากว่าดันเมื่อกี้นะครับก็คือผมแนะนำให้ฟาร์มไอดันเมื่อกี้ดีกว่านะครับฟาร์มไปยาวๆเลยเว้ยท่านผู้ชมจนถึงเลเวล150อ่ะแล้วค่อยเปลี่ยนดันนะครับผมโอเค ก็จะเป็นดันของเห็บแบบนี้เลยนะครับผมก็รอนะครับผมก็จะใช้ S R เหมือนเดิมนะครับโอเคตอนนี้ก็เข้ามาในดันแล้วนะครับผมนี่ไอตัวนี้มันจะมีทั้งหมด3 wave นะดันนี้ก็ใช้ S R เหมือนเดิมนะครับผมไป ปึ๊บก็ทำการเคลียร์ตัวเล็กก่อนนะครับผมปึ๊บ โอเค เมื่อเราเคลียร์เสร็จแล้วนะครับก็ระหว่างรอตัวเล็กเกิดอีกนะครับเราก็ทำการตีตัวเห็บเลยนะครับผมใช้ทุก skill ที่เรามีนะครับผมโอเค ต่อยธรรมดาไปเรื่อยนะครับผม skill ไหน cooldown ก็ใช้ skill นั้นเลยนะครับผมโอเค ปึ๊บต่อยไปนะครับถ้าไอตัวเล็กเกิดเราก็ฆ่าตัวเล็กแค่นั้นนะครับมันไม่ได้ยากเลยเว้ยท่านผู้ชม chill จัดดันนี้แต่ว่าเลือดเห็บมันเยอะมากครับต้องใช้เวลานานหน่อยนะตอนนี้ก็ต่อยยาวมาสักพักนึงแล้วนะครับผมแนะนำว่าให้ฟาร์มไอดันเมื่อกี้ดีกว่าอันนี้มันนานไปนะครับแต่ก็ได้เลเวลอยู่ที่ 2.25 นะครับก็ถือได้เยอะกว่าแต่ก็นิดเดียวจริงๆครับผมว่าประหยัดเวลาดีกว่านะผมโอเคสำหรับเทคนิคในการผ่านดันนี้นะครับก็คือให้เราตีตัวแรกให้เสร็จก่อนนะครับแล้วก็ไปตีตัวเห็บเลยนะครับผมตีจนกว่าเห็บจะตายนะครับผมก็คือเห็บตายเราก็ชนะแล้วนะครับผมไม่ต้องรอตัว2 wave เกิดนะครับผมโอเคสำหรับดันต่อไปนะครับก็คือดันเลเวล150นั่นเองนะครับผมโอเคดันนี้ผมจะฟาร์มบ่อยมากนะครับดันนี้เป็นดันที่ผมชอบนะครับผมโอเคดัน150ก็เป็นดันเห็ดนะครับผมโอเค ก็ตามผมมาได้เลยนะครับผม โอเคตอนนี้ก็ถึงดันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเคแล้วก็ลงไปเลยนะครับปึ๊บ สำหรับดันนี้นะครับผมตัวที่ผมแนะนำให้ใช้ก็คือเอสซาเลสเหมือนเดิมนะครับผมไปปึ๊บ เมื่อเราเข้ามาข้างในแล้วนะครับให้ทำการกด คุยกับ NPC นะครับแล้วก็เข้าดันได้เลยนะครับผมถ้ำมันจะลึกๆหน่อยนะครับสำหรับดันนี้นะครับผมก็จะ drop level ที่ 2.5 เลเวลนะครับผมก็คือฟาร์ม 2 รอบได้5เลเวลนั่นเองนะครับผมโอเคตอนนี้ผมก็วาร์ปเข้ามาในดันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมดันนี้ไม่มีอะไรเลยนะครับผมก็ เคลียร์ตัวเห็ดนะครับผมแล้วก็ตีตัวเชื้อรานั่นเองนะครับผมเดี๋ยวรอไอตัวเห็ดเกิดก่อนนะครับผมเชื้อรามันจะอยู่นี่เห็นปะมันจะมืดๆหน่อยนะครับผมต้องสังเกตมันดีเนาะโอเคเห็ดมาแล้วก็ใช้ skill ปั่นนะครับผมแล้วก็ทำการไปตีไอตัวเชื้อราแบบนี้เลยนะครับก็ยืนตีแบบนี้ได้เลยนะครับผม นี่ยืนตีไปเลยนะครับใช้ทุก skill เหมือนเดิมนะครับผมนี่ นะครับต่อยธรรมดาไปนะครับแหงนหน้าแล้วก็ต่อยแบบนี้เลยนะครับผมไม่มีอะไรนะครับด้านนี้ก็คือต่อยไอตัวเชื้อรายาวเลยนะครับผมโอเคชิวๆนะครับได้ 2.5 เลเวลนะครับผม โอเคตอนนี้ก็ทำการจัดการไอตัวบอสเชื้อราแล้วนะครับผมก็จะได้ 2.5 เลเวลนะครับผมโอเคสำหรับดันสุดท้ายนะครับก็คือดันเลเวล 1,000 นั่นเองนะครับซึ่งดันนี้ผมก็ยังไม่เคยฟาร์มมาก่อนนะเพราะผมเลเวลยังไม่ถึงเนาะโอเคแต่ว่าดันเนี้ยผมเคยบินไปดูแล้วนะครับมันจะมีหน้ากากให้ทำลายอยู่นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะพาไปดูเนาะ ก็จะเจอกับพีระมิดแบบนี้เลยนะครับผมก็จะเป็นพีระมิดของไอตัวตอนหน้ากากนะครับผมไอตัวเทคด็อกครับอันนี้ก็จะเป็นพีระมิดในการ์ตูนที่เบนกับปู่แม็กนะครับเข้าไปในพีระมิดนะครับเพื่อที่จะเอาดาบอะไรสักอย่างนะครับผมโอเค อันนี้ก็จะเป็นหน้ากากในการเข้าสู่พีระมิดนะครับผมให้เราทำการตีไอตัวหินแบบนี้นะครับใช้เลื่อนใช้ตัวอะไรก็ได้นะครับผมเมื่อเราตีเสร็จนะไอเทมจะ drop เป็นหน้ากากแบบนี้เลยนะครับให้เราเอาหน้ากากมาวางที่ตรงนี้นะครับผมนี่ตรงนี้นะครับผมมันก็จะทำการปลดล็อกดันนะครับผมแต่ว่าผมไม่สามารถเข้าดันได้นะเพราะว่าเลเวลผมยังไม่ถึงนะครับผมโอเคเลเวลผมแค่เลเวล400เองนะครับก็ประมาณนี้สำหรับดันเลเวล1,000นะครับไม่น่ามีดันไหนอีกแล้วเนาะโอเคก็ประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับคลิปนี้เนาะก็เดี๋ยวคลิปหน้าผมว่าท่านผู้ชมจะได้เห็นอะไรที่มันเซอร์ไพรส์แน่นอนนะครับเพราะว่าผมอะคือมันบอกไม่ได้จริงนะครับเอาเป็นว่าคลิปหน้ามีเซอร์ไพรส์ละกันนะครับท่านผู้ชมอาจจะได้เห็นอะไรแปลกๆนะครับผมที่แบบอุ้ยคุ้นๆนะครับผมโอเคเดี๋ยวไว้คลิปหน้าละกันเดี๋ยวผู้ชมก็ได้เห็นนะครับก็ฝากทุกคนกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง150 ไลค์ละกันนะครับผมก็สำหรับใครที่มีเทคนิคในการฟาร์มอะไรบ้างให้ท่านผู้ชมคอมเมนต์ได้เลยนะครับเพื่อที่จะได้สอนคนอื่นด้วยนะครับผมโอเคสำหรับเทคนิคของผมก็ประมาณนี้ละกันนะครับใครมีเทคนิคอะไรที่มันเร็วกว่าแบบสุดกว่าครับก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับและเร็วๆนี้นะครับผม CFILM Shop จะกลับมาเปิดให้บริการอีกรอบนึงนะครับแต่ตอนนี้ผมขอฟาร์มด้วยตัวเองก่อนนะครับผมบอกเลยนะว่า Ominix Definitive นะครับแม่งฟาร์มยากกว่า Ominix แต่ก่อนอีกนะครับผม Ominix แต่ก่อนนี่คือท่านผู้ชมรู้กันอยู่เนาะใช้ยูเมงกาซอกระโดดปับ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 แป๊บเดียวนะครับเวลเพิ่มนะครับแต่ว่าอันนี้มันไม่ใช่นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนก็ฝากทุกคนกดไลค์ subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกด sub ให้ผมด้วยนะครับบ๊ายบาย